ปืนที่สี่แล้วปืนนี้เป็นปืนปืนที่สามแทน
อะไรเนี่ยปืนที่สี่
โอเคไหม เออใช่ก็สลับกันแทน
ปืนที่สามปืนที่สี่ ไหนปืนที่สามไหน ปืนที่สาม
เอ้ย
ใช่
เดี๋ยวพี่จะเป็นคน ปิดตาน้องนะเดี๋ยว โอ้เร็วๆไม่ไม่หลอกหรอกพี่อยู่ข้างหลัง
เนี่ย กลัวผีอ่ะปิดตา กลัวผี
เสร็จยัง เรื่องหมายหมายเลขอะไร หมายเลขอะไร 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 ผมหมายหมายเลขอะไร ฮะ เลือกหมายเลขอะไร เลือกหมายเลขที่เท่าไหร่
ขอมองหน่อย
หมายเลขที่เท่าไหร่ฮะ
ขอมองหน่อย
ไม่ได้ หมายเลขที่เท่าไหร่
เอิ่มปืนปืนอันนั้นอยู่ไหน เอาเบอร์สาม
ฮะ เบอร์สามอุ้ยเบอร์สามปืนนี้
เอาเอาเบอร์ห้าเบอร์ห้า
ไม่ได้ไม่ได้ เลือกแล้วเลือกเลือกเลยอ่ะเอาไป
เรียกเลย
ต่อไปเองนะ น้องเป็น อย่า
เสร็จแล้ว
เหมือน ไม่มี เหลือเหลือสี่สี่เบอร์
เบอร์สาม
โอ้ไม่ใช่ปืนปืนเบอร์ เบอร์สามเบอร์นี้ไอเนี้ย ไอนี้สาม ก็เลยจะจ่อ
ปะโถ แค่นี้
โอ๊ยเจ็บตา
เอาอย่า
อย่าปิดแรง พี่ไม่มองหรอก ไม่เห็น
อย่างนี้ได้
เอาเบอร์อะไร
เบอร์หนึ่งหนึ่ง
เบอร์หนึ่ง ไหนเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง
อยู่สิ
เดี๋ยวเบอร์หนึ่งเบอร์นี้อันนี้ นี้เบอร์หนึ่งไอ้นี้เบอร์หนึ่งไอ้นี้เบอร์หนึ่ง น้องน้องน้องได้ปืนนี้ เดี๋ยว มันอยู่ด้านหลัง